เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในไลน์เกมเศรษฐีนะครับ เกมเศรษฐีก็มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ครั้งนี้เป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับ ก็ต่อกันจากจากอีเวนต์ วันศุกร์ที่แล้วนะครับ ก็คือวันศุกร์ที่แล้วเป็นสองตัวละครนะครับ จาก จากขายหัวเราะนะครับ ก็คือบกวิติตกับ กับอะไรนะลืมไปละกับปังปอนนะครับ ก็คือสองตัวนะครับ ก็คือ ที่จริงอ่ะมันมาสี่ตัวละครไงนะครับ มาสี่ตัวละครนะครับ แต่ เนื่องจากวันอังคารเนี่ยมันมีอีเวนต์มากลางคันก็คือเป็นอีเวนต์จี้ไง คราวนี้มาวันศุกร์วันนี้ก็มาต่อกันเลยกับกับอีกสองตัวละครสำหรับตัวละครจากการ์ตูนขายหัวเราะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันก่อนนะครับ ว่าความสามารถของ สองตัวละครใหม่เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เรามาดูที่ หนูหินกันก่อนเลยนะครับ หนูหินนะครับก็ โซโล่ค่าผ่านทาง หกสิบหก นะครับ ชนะเกมโบนัส ห้าสิบสาม ค่าใช้จ่ายถูกลง สาม โอกาสทอง เจ็ดสิบห้า ค่าก่อสร้างถูก เจ็ดสิบ การควบคุมลูกเต๋า แปดสิบสาม แล้วก็ส่วนลดการซื้อต่อ แปดสิบ นะครับ การควบคุมลูกเต๋านี่สูงพอสมควรนะ แปดสิบสาม นะครับ สำหรับ skill นะครับ skill ก็คือเพิ่มโอกาสการทอยได้ double ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังตาที่สามจะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ก็ดีนะ เป็น skill แบบทอยได้ double นะครับ ก็คือเพิ่มโอกาสทอยได้ double นะครับ ส่วนจี้ติดตัวนะครับ จี้ติดตัวคือเมื่อทอยได้ double นะครับ จะได้รับ double เป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน อาจจะประมาณ อันนี้ผมยังงงความสามารถนะนะครับ เรื่องก็คือทอยได้ double เนี่ย จะได้รับ marble เป็น แปดสิบห้า น่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เงินเดือนผ่านจุดสตาร์ทหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบนะ เพราะว่า จี้จี้ติดจี้ติดตัวเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าจุดสตาร์ทไงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทอยได้ double เนี่ยมันได้รับเงิน marble หรืออะไรยังไงนะ ถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมบอกได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะว่ามีเสียงหรือเปล่าตัวนี้ ผมว่าน่าจะมีเสียงพากย์นะ เพราะว่ามันมีรูปลำโพง เดี๋ยวลองมาฟังเสียงพากย์ของหนูหินกันนะครับ
เฮาเคยเจอกันมาก่อนบ่ โอ้ใจเต้นแห้ง ได้เวลาของข่อยแล้ว
นี่นะครับ ก็เป็นเสียงพากย์หนูหินนะครับ รู้สึกน่าน่าจะมีชื่อของคนพากย์ไว้ด้วยนะ ตัวอักษรสีแดงเนี่ยนะครับ ต่อไป คุณมิวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูค่า status นะครับ ส่วนลดค่าผ่านทาง หกสิบสี่ ชนะเกมโบนัส ห้าสิบเอ็ด ค่าใช้จ่ายถูกลง สามสิบแปด โอกาสทอง เจ็ดสิบเจ็ด ค่าก่อสร้างถูก ห้าสิบแปด การควบคุมลูกเต๋า แปดสิบสอง แล้วก็ส่วนลดการซื้อต่อ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สำหรับ skill นะครับ skill ก็คือมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขโมย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ marble ฝ่ายตรงข้ามเมื่อฝ่ายตรงข้ามเมื่อฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านนะครับ ซึ่ง skill เนี่ยจะคล้ายๆกับตัว เข็มกลัดในอำเภอนะ แต่ต่างกันตรงที่คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเดินผ่านเราจะมีโอกาส สิบสาม เอ้ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ดูด marble ฝ่ายตรงข้ามนะครับ แค่ฝ่ายตรงปกติเนี่ยเราต้องเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามถูกไหมครับ แต่เนี่ย ถ้าฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านเราก็มีโอกาสที่จะดูด marble ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ซึ่ง ตรงข้ามกันซึ่งคล้ายๆกับตัว น้ำหอมเพิ่มเสน่ห์กับ เข็มกลัดในอำเภอนะครับ ส่วนจี้ติดตัวนะครับ จี้ติดตัวเป็น มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขโมย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ marble ฝ่ายตรงข้ามเมื่อเดินผ่าน อันนี้เนี่ยแหละครับ จี้ติดตัวเนี่ยจะเป็นเราต้องเดินผ่านเขาถึงจะมีโอกาสได้เงิน marble ฝ่ายตรงข้าม ส่วน skill เนี่ย ฝ่ายตรงข้ามต้องเดินผ่านเรานะครับ ถึงจะมีโอกาสได้ marble ซึ่งตัวละครตัวเนี้ย ในมุมมองผมว่ามันไม่ดีนะ ที่จริงเนี่ยตัวละครตัวเนี้ยมันเป็นสายดูดเงินล้วนๆครับ เพราะว่า มันเป็นสายดูดเงินล้วนๆ มันไม่มีแบบสายบินสาย double สายเบิลแล้วบินคือมันไม่ใช่ไง อันนี้มันเป็นสายดูดเงินล้วนๆเลย ถ้าผมแนะนำนะคุณมิวเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้เลยนะครับ มันเป็นสายดูดเงินล้วนๆเลยตัวเนี้ยนะครับ อ่ะเรามาดูอีกเรากลับมาดูที่หนูหินอีกรอบหนึ่งนะครับ หนูหินตัวนี้เนี่ย ถามว่าดีไหม ถ้าในความคิดเห็นของผมเนี่ย สิบห้าสิบครับ อีกครึ่งหนึ่งดี อีกครึ่งหนึ่งไม่ดี ตัว skill เนี่ยก็ดีนะ เป็น skill เบิลก็คือเป็น skill มีโอกาสทอยได้ double ไง แต่จี้ติดตัวนี้ผมไม่ชอบเลยวะจริง จี้ติดตัวเนี่ยนะครับ ที่จริงอ่ะมีหลายคนบ่นบ่นมันก็ตั้งบ่นตั้งแต่อีเวนต์ปังปอนแล้วไง ซึ่งมีหลายคนบอกว่าปังปอนไม่ดีนะครับ ขณะผม live streaming เมื่อวานอ่ะ มีคนบอกว่าพี่ปังปอนมันไม่ดี เออจริงนะนะครับ ผมว่านะตัวละคร จากขายหัวเราะช่วงเนี้ย ผมว่ามัน skill กับจี้มันมันดูแบบอ่อนไปอ่ะนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้หนูหินนะครับ เพื่อนๆต้องใส่จี้บัตรเชิญไม่คาดฝันด้วยนะ เพราะว่าตัวหนูหินเนี่ย จี้ความมันไม่ใช่แบบ มีโอกาสไปเที่ยวรอบโลกไง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องใส่จี้บัตรเชิญไม่คาดฝันไปด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเพื่อนเนี่ย ไม่งั้นถ้าทอย double ครบสามครั้งเนี่ย เพื่อนๆก็จะไปติดคุกแทนนะครับ จะไปติดคุกแทนคือจะไม่ได้ไปเที่ยวรอบโลกนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่เป็นจี้บัตรเชิญไม่คาดฝันไปด้วยนะสำหรับคนที่จะใช้หนูหินนะครับ ซึ่งหนูหินเนี่ยเป็นสายทอย double ล้วนๆครับ สายทอย double แล้วก็ double นะครับ ส่วนคุณมิวเนี่ย คุณมิวจะเป็นสาย สายดูดเงินล้วนๆนะครับเพราะว่าทางจี้ติดตัวกับกิลเนี่ยดูดเงินล้วนๆเลยนะครับ อ่ะเรามาดูเรื่องวิธีการหานะครับวิธีหาก็ รู้สึกว่า มันจะไม่มีในแพ็กการ์ดอัลบั้มนะเพราะว่าเมื่อคราวก่อนอ่ะอีเวนต์เมื่อคราวก่อนอ่ะต้องต้องหาวัตถุดิบการ์ดไงอีเวนต์ บกวิติสกับ อะไรโอ้ผมนี่ลืมตลอดเลยปังปอนเมื่อคราวก่อนคือต้องหาแพ็กการ์ดอัลบั้มไงแต่ครั้งนี้ต้องใช้วิธีรวมนะครับ อันนี้ผมอัดตอนที่ จี เอ็ม ยังไม่ประกาศนะพอดีผมรีบถ่ายไงนะครับผมขี้เกียจรอประกาศกว่า จี เอ็ม จะขึ้นประกาศให้อ่านอ่ะโอ้โห นานอ่ะนะครับ เนี่ยครับถ้ามาดูจากแผนอันเนี้ยเนี่ยมันจะมีรูป A เงาเป็นเงาตัวละครนะครับก็คือนำเงาตัวละคร A ไปรวมกับ A อะไรก็ได้น่าจะใช่นะนะครับมันก็จะสุ่มเป็นการ์ดตัวละครในอีเวนต์นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปรวมกันดูนะครับก็คือ แต่ อันนี้ผมยังไม่ทราบนะว่าเงาต้องไปหาจากไหนผมว่าเงาน่าจะหาจากแจ็คพอตนะเพราะว่าในแจ็คพอตตอนนี้คือเนี่ยครับมันเขียนบอกว่าสะสมเงา A ถึง A บวกแล้วรับไปเลยตัวละครสุดฮิตนะครับ เงาพวกนี้เพื่อนๆสามารถเอามาอัพนะครับเอามาอัพพออัพเสร็จปุ๊บก็นำไป ก็ลองนำไปรวมดูก็คืออัพให้อัพเงาให้ตันแล้วนำการ์ดตัวอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ลองรวมดูนะครับรู้สึกว่ามันจะสุ่มตัวละครนะผมไม่รู้ว่ามัน fix หรือเปล่าอย่างสมมติเงาหนูอาจจะไปรวมกับอันนี้ไม่รู้ว่ามันสุ่มหรือว่ามัน fix นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปรวมดูนะครับ แล้วก็ในอีเวนต์นะครับถ้าส่งใบ cover ทองเนี่ยจะได้ ครั้งละสองเพชรรับสูงสุดถึงยี่สิบเพชรต่อนะครับ เนี่ยครับอีเวนต์ก็รับสูงสุดหกร้อยเพชรแสดงว่ามีแสดงว่าตัวละครหนูหินกับคุณมิวเนี่ยมีทั้งคลาส S S บวกนะครับคลาส S ได้หนึ่งร้อยเพชร S บวกได้สองร้อยก็รวมเป็นหกร้อยเพชรนะครับตัวละสามร้อยเพชรนะครับ เรามาดูจี้หมวดทางกันบ้างครับ จี้ข้างล่างของ คุณมิวนะครับก็เป็น มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขโมย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของฝ่ายตรงข้ามเมื่อเดินผ่านเมื่อฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านอ๋ออันนี้เป็น เมื่อฝ่ายตรงข้ามเดินอ๋ออันนี้เป็นฝ่ายตรงข้ามเดินผ่านเรานะครับ ก็ก็ถือว่าก็ดีอยู่นะนะครับ ต่อไปนี่ครับ กระติบข้าวเหนียวยังชีพครับอันนี้เป็นจี้ของ หนูหินนะครับ เมื่อทอได้ double ได้รับ marble เป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนผมว่าน่าจะเพิ่มผ่านจุดสตาร์ทหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะผมยังงงกับความสามารถของมันอยู่เลยเนี่ยถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะผมอยากทราบจริงๆนะครับ อ่ะยังไงอีเวนต์เนี้ยผมก็ข้ามอยู่แล้วแหละ เพราะว่ายังไงผมหาอยู่แล้ว เพื่อนๆดูเพชรผมสิ เพชรผมไปหมดแล้วครับ จากที่เมื่อก่อนผมมีพันกว่าเพชรอะ ผมหมดเพชรไปกับอีเวนต์ หมวก speed อะเพื่อนๆนึกสู่สิ อย่างที่ผมเคยเล่าไว้ให้ฟังก็คือ ผมหมดเพชรไป พันกว่าเพชรอะเพื่อหาวัตถุดิบ จี้หมวก class A อะคือแบบผมรวมไปหลายคู่แล้วอะหมวก speed ไม่ได้สักคู่เลยอะโอ้โหแบบเซ็งอะทองก็เหลืออยู่ห้าแสนกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่จะหาตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ใครอยากได้ก็ลองหาดูนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็ขอคลิปไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ